เนี่ยนะครับ คือ ผมไม่ได้ใกล้ชิดป๋าแบบ ที่ประชุมแล้วก็ไม่มีโอกาสได้พบท่านส่วนตัวเลยนะครับนะแต่ว่า ผมเนี่ยเป็นนักเรียนโรงเรียนมหาวชิราวุธนะครับนะซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกับท่านนะครับ สมัยตอนท่านเป็นนายกรัฐมนตรีครับนะที่ผมเนี่ยเห็นท่านมาโรงเรียนเนี่ย บ่อยมากนะครับนะ2 เดือนมาที3 เดือนมาทีนะครับแล้วก็จะมีนายทหารคนสนิทเนี่ยอยู่2 คนนะก็คือพลเอกมงคลพรพิสิทธิ์แล้วก็พลเอกไพโรจน์พานิชสมัย นะครับ แล้ว สมัยก่อนเนี่ย คือเนื่องจาก ผมเนี่ย เป็นอดีตนักเรียนทีมชาตินะครับนะทีนี้ สมัยป๋าเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย ป๋าก็จะไปนอนที่โรงแรมสมิลา นะครับ แล้วก็ ผมพอเลิกเรียนเนี่ยผมก็จะมาเล่นเทนนิส มาซ้อมทุกๆเย็นนะครับ นะ แล้วก็จะมี นายทหารอยู่2 คนเนี่ยนะที่พอป๋าเข้าโรงแรมปั๊บนะก็จะ หิ้วไม้เทนนิสเนี่ย วิ่งจากโรงแรมสมิลาเนี่ยมายังสนามเทนนิส ก็คือ คนหนึ่งเป็นพันเอกคนหนึ่งเป็นพันโทก็คือพันเอกมงคลพรพิสิทธิ์แล้วก็พันโทไพโรจน์พานิชสมัยนะ ซึ่งผมเนี่ย ไม่รู้จักทั้งสองท่านนะครับแต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยเป็นนักกีฬาทีมชาติ ต่างจังหวัดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีใครนะครับสองคนเนี่ย ท่านก็จะมานอกด้วยกันพอท่านเห็นผมเนี่ย ท่านก็เลย มาเล่นกับผมด้วยนะครับด้วยความที่เราเล่นเทนนิสดีนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาป๋ามาเนี่ย ไม่ท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยก็ต้องมาตีเทนนิสกับผม นะสมัยท่านเป็นพันเอกแล้วก็เป็นพันโทนะครับนะเพราะฉะนั้น พอได้มีโอกาสใกล้ชิดสองท่านนี้นะครับนะในการเล่นเทนนิสเนี่ยนะครับแล้วประกอบกับ บุคลิกลักษณะของป๋าเนี่ยครับนะที่ วนไปวนมาเดินทางมาสงขลาอยู่บ่อยๆนะครับก็ทำให้เราเห็นเนี่ย ตัวอย่างแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับที่ทำให้ไม่ใช่เฉพาะผมคือนักเรียนโรงเรียนมหาวิทยาลัย ส่วนใหญ่อยากเป็น นักเรียนเตรียมทหารแบบป๋า นะครับ นะเพราะฉะนั้นรวมถึงผมเองเนี่ย แล้วอีกอย่างเนี่ย ผมก็จะคอยอ่านข้อมูลของป๋าด้วยความที่ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะครับ ที่ผมสังเกตนะครับก็เหมือนที่ประจุนบอกนะครับป๋าเนี่ยสิ่งสำคัญคือเป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดี คือไม่มีรถสปอร์ตไม่มีบ้านหลังใหญ่ เหล่านี้เนี่ยคือแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดินเพราะอะไรเพราะข้าราชการเนี่ยไม่ใช่นักธุรกิจ นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ คือสิ่งที่ผมเห็นแบบฉบับของป๋ามานะครับนะแล้วอย่างเนี่ย ท่านเนี่ยไม่เคยลืม บ้านเกิดเลย แล้วก็สมัยผมเรียนเนี่ยผมเห็นป๋าพัฒนาโรงเรียนมากมายมหาศาล นะครับผมก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ไปเยอะนะครับนะแล้วก็ ท่านเนี่ย อุทิศทุกอย่างนะครับให้กับ ราชการ นะครับก็ไม่แปลกที่ท่านเติบโตมาจนถึงเป็นผู้บัญชาการทหารบกเป็นแม่ทัพนะครับเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยไม่มีโอกาสทำได้ขนาดท่านหรอกนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเอามาใช้กับการรับราชการเนี่ย ก็เป็นเสี้ยวหนึ่งนะครับก็คือการยึดประชาชนเป็นหลัก นะครับก็พยายามอุทิศทุกอย่างทุ่มเททำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีเรื่องอะไรต่างๆที่ประชาชนได้ประโยชน์เนี่ยนะครับส่วนนี้เนี่ยก็เป็นแรงผลักดันเป็นแรงบันดาลใจที่ พลเอกเปรมเนี่ยท่านเป็นตัวอย่างให้ผมมานะครับ ท่านมี100 อย่างเนี่ยผมทำ แบบท่านได้ทั้ง2 อย่างก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับและเพราะฉะนั้น วันนี้ผมก็เอาแนวทางท่านเนี่ยมาใช้ในการรับราชการในปัจจุบันนะครับเพื่อจะทำให้ประชาชนนั้นได้ประโยชน์ อย่างสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เหล่านี้คือเป็นแรงบันดาลใจของผมจริงๆนะครับนะที่ทำให้ผมเนี่ยไปสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารเพราะว่าเราเห็นพลเอกเปรมมาทุกครั้งเนี่ยท่านก็พัฒนาแล้วท่านมีบุคลิกศาสตร์ทหารที่ดีนะครับนะมีจริยวัตรที่ดีนะครับนะแล้วก็ ทุ่มเททำงานให้กับบ้านเมืองมาตลอดแล้วสิ่งหนึ่งที่ป๋าไม่เคย ห่างเลยคือการเทิดทูนสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นเมื่อผมวันนี้นะครับผมมารับตำแหน่งนายกสมาคมชาวปากใต้เนี่ย อันดับแรกที่ผมทำก็คือการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะก็คือนำ ชาวใต้ทั้ง 14 จังหวัดเนี่ย ไล่ไปทุกจังหวัดโดยเริ่มต้นจากการทำจิตอาสาพระราชทาน นะการทำจิตอาสาทำความดีเพื่อแผ่นดินนะครับ วันนี้เนี่ยเราเริ่มไป4 จังหวัดแล้วนะครับก็จะไล่ไปจนครบทั้ง 14 จังหวัดนะครับซึ่งในวันที่ 29 นี้เนี่ยเราจะมีการทำจิตอาสาที่จังหวัดตรังนะครับก็ยอดคน 3,000 คนนะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นจำนวนคนที่เยอะที่สุดในการทำจิตอาสาในประเทศไทยนะครับของสมาคมชาวปากใต้ ในวันที่ 29 เนี่ยก็จะเป็นการทำจิตอาสา เพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในวัน พระราชสมภพนะของสมเด็จพระราชินีนะครับนะเพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สมาคมชาวปากใต้เนี่ย เทิดทูนสถาบันมหากษัตริย์ สืบตามแนวทางของป๋านะครับนะเพราะฉะนั้น ผมเองเนี่ย รับราชการเนี่ยตอนสมัยเป็นสารวัตรทางหลวงนะครับนะ เนื่องจาก ผมเนี่ยได้ผปลนะครับก็คือได้การเป็นโปรดเกล้าเป็นนายตำรวจ ราชสำนักเวรโทษ เป็นเขาเรียกว่าเป็นนายตำรวจเวรประจำพระองค์ไม่ใช่ราชสำนักเวรเขาเรียกว่าเป็นนายตำรวจเวรประจำพระองค์นะครับตั้งแต่ยศพันตำรวจตรีซึ่ง อาจจะเร็วกว่าปกตินะ แล้วผมก็ได้มีโอกาสไปพบไปนำขบวนป๋าเนี่ย ที่จังหวัดระยองนะครับสมัยนั้นท่านยังแข็งแรงอยู่มากนะครับท่านก็เดินเข้ามาหาผมเนี่ย อันนี้ คือความ ละเอียดของท่านนะฮะ คือผมเป็นยศพันตำรวจตรีเนี่ย ท่านทานข้าวอยู่ที่จังหวัดระยองเนี่ยซึ่งผมเป็นสารวัตรที่นำกระบวนท่านเนี่ย นะ ท่านก็เดินเข้ามาหาผมแล้วท่านก็ถามผมว่า เอ๊ะทำไม ได้ผบลเนี่ยทำไมอายุน้อยจัง นะฮะครับแต่เมื่อวันนั้นเนี่ยผมไม่ได้ ตอบท่านไปว่าผมเนี่ยเป็นคนสงขลานะครับถ้าผมตอบท่านไปว่าเป็นคนสงขลาเนี่ยก็คงจะได้มีโอกาส กราบท่านอีกหลายรอบนะครับ นะเพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็เป็นความประทับใจผมที่สั่งสมมาตั้งแต่เป็นนักเรียนโรงเรียนมหาวชิราวุธนะครับแล้วผมก็ไม่เคยลืมที่จะตอบแทนโรงเรียน ไม่ว่าผมจะเป็นนายกสมาคมชาวปากใต้หรือไม่ได้เป็นนะครับนะผมก็ทำแบบนี้ของผมเหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่เคยลืมที่จะ ดูแลโรงเรียนไม่เคยลืมที่จะสนับสนุนเงินงบประมาณให้กับโรงเรียนนะครับไม่เคยลืมที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนในโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้ เดินตามแนวของท่านพลเอกเปรมนะครับความจริงแล้วเนี่ยพลเอกเปรมเนี่ยและท่านเนี่ยท่านไม่ได้เป็นคน ของชาวใต้อย่างเดียวนะฮะแต่ว่าท่านเป็นคนของ คนไทยทั้งประเทศนะครับเพราะท่านเป็นรัฐบุรุษนะซึ่งต่อจากท่าน ถ้าจำไม่ผิดท่านสัญญาธรรมศักดิ์นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันครบรอบอสัญกรรมของท่านนะครับอายุท่านเนี่ย สิริอายุก็ 98 ปีนะครับวันที่ 26 เดือนนี้นะครับปี 62 วันนี้ก็ผ่านมา 3 ปีพอดีนะครับท่านก็ถึงแก่อสัญกรรมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ นะ ตอนนี้แล้วนามสกุลของท่านเนี่ยเป็นนามสกุลพระราชทานนะครับจาก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับติณสูลานนท์นะครับเพราะฉะนั้น หลักที่ยึดอีกอย่างหนึ่งก็คือการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับในเรื่องของการ ไม่ต้องมีอะไรสักอย่างนะแต่มีสิ่งเดียวก็คือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางแล้วก็ทำงานให้ประชาชนนะครับไม่ต้องมี ของแพงๆใช้นะไม่ต้องมีเสื้อผ้าแพงๆใช้นะครับผมมองว่า ผมเองทำไม่ได้ขนาดท่านแต่ก็พยายาม ยึดแนวทางท่านเพื่อจะให้เรา low profile นะครับนะแล้วก็ เน้น คุณภาพในการที่จะใช้ความเป็นข้าราชการเนี่ยบุกเบิกแล้วก็ทำงานให้กับประชาชนให้มากที่สุดนะครับนะอันนี้ก็เป็นแนวคิดของที่ผม สรุปได้จาก ภาพลักษณ์ของป๋านะครับครับผมขอบคุณมากครับ